สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ พลังงานนี้ เป็นของคุณค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจที่เขาอยาก บอกคุณมากที่สุดค่ะ นะคะ random เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ ฉะนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจแค่ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีจ้า สวัสดีค่ะ ท่านที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรัก การดูดวง การดู random การดู pick a card นะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามาดูค่ะ อย่างไรก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ เขาบอกว่าการที่เรารับพลังงานดีๆอ่ะ มันจะทำให้เรา มีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้ม ความในใจที่เขาอยากบอกคุณมากในตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี ความในใจที่เขาอยากคนนี้ขี้โมโห แล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเนาะ เขาจะเป็นคนพูดเก่งมากๆ มีจิตวิญญาณทางด้านการพูดแล้วก็ไม่ยอมใคร ธาตุลมใจร้อนค่ะ กุมเมถุนตุล ก็อาจจะเหมือนคุณก็ได้นะที่ธาตุลมใจร้อนเหมือนกัน ความไม่ยอมใคร ระยะเวลาที่คบกันนะคะ จะเป็นการสัมพันธ์เก่าหรือสัมพันธ์ใหม่นะคะ จะเป็นการสัมพันธ์เก่าหรือสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ แต่ตอนนี้มันเหมือนขาดความเข้าใจกันใช่ไหมขาดความเข้าใจกัน ขาดสิ่งที่เรียกว่าความกระชุ่มกระชวยอ่ะ ก็คือความโรแมนติก บางทีอาจจะมีแบบคนรักเก่าๆ หรือเป็นพลังงานเก่าๆของคนรักปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนแบบเขาไม่ได้มีความกระชุ่มกระชวยหรืออยากที่จะ contact กับเรามากใช่ไหมนะคะ อยากที่จะ contact มากเนาะ อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นพลังงานลบ คนนี้ตอนนี้เขามีพลังงานลบมากเลยนะคะ มีพลังงานลบ มีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เขาอยากเจอใครอะแล้วเขาก็มีความในใจหรือมีคำพูดที่อยากจะอธิบายให้ฟัง รู้สึกว่าเขาเหงาเลยนะคนนี้นะ เหงาแล้วก็ต้องการไหม ต้องการคนเข้าใจ หรือตัวเองเนี่ย เคยเป็นที่หนึ่งหรือเคยเป็น safe zone แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอะไรแบบเนี้ย เรียกร้องความสนใจเก่ง <laughs> เรียกร้องความสนใจเก่ง เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความเข้าใจ นะคะ คนคนนี้นะ แล้วสิ่งที่เขากำลัง พยายามทำอยู่เนี่ย มันเหมือนแบบอยากให้คุณอะเข้าไปหาเขา แต่เขาก็กำลังคิดนะ แล้วมีวิธีของเขาจัดสรรของเขาแหละ เพราะเขาค่อนข้างจะเป็นคนคิดเยอะ แล้วก็มีแผนการลับเยอะเหมือนกัน ที่อยู่ในใจเขา แล้วก็มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะทำให้ชีวิตหรือสิ่งที่มันเป็น mindset พลังงานดีๆ นะคะ ต้องดูแล นะคะ ต้องดูแล ต้องดูแล เจ้านาย ลูกน้อง หรือนั่งเห็นไหม The Emperor ประกบสองดาบ กำลังคิดอยู่เลย อุ๊ย พรุ่งนี้อะ หรืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า อีกวินาทีข้างหน้าเนี่ย ฉันจะต้องทำยังไงให้โปรเจกต์ของฉันน่ะ สำเร็จไปได้ นี่คือตัวเขากำลังคิดอยู่เนาะ เขาก็เป็นคนคิดเยอะทุกคน แล้วเขาก็ไม่ยอมคุณหรอก ปากเหมือนตะไคร้เลยแซบ ยิ่งเป็น Emperor ภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเนี่ย ค่อนข้างที่จะยอมคนยาก ไม่ได้ยอมคนง่ายๆจ้ะ The Emperor ก็เป็นคนที่ผู้นำคนอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยู่ในองค์กรก็เป็นคนที่เป็นแขนขาขององค์กร เป็นคลังสมอง เป็น คนเก่งคนดีคนดังในองค์กร เจ้านายรักอะ ทำงานแต่เช้า กลับเย็นกลับค่ำมีกะมีโอที หรือเป็นผู้นำที่มันเหมือนทางถ้าเป็นสายราชการเนี่ย โอ้ ก็จะมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ยอมใครไม่ได้แพ้ใครไม่ได้คนคนนี้ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาเป็นทุกวันเนี่ย มันคือ ความกดดัน กับสิ่งที่เขาได้รับเอง มันเป็นความกดดันที่ตัวเขาเองอะได้รับ แล้วเขาก็ต้องยอมรับสภาพในเรื่องแบบนี้ของเขาเองนะคะ กดดัน ตัวเอง หรือมีบางสิ่งที่เขาต้อง เหมือนต้องทำอะนะคะ เพราะว่าบางมุมหรืออะไรที่มันเป็นเหมือนเขาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเนาะ มันท้อจังเลยเนาะ ทำไมมันมีแต่เรื่องวุ่นวาย ทำให้ตัวเขา ไม่สบายใจหรือไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะKing of Cup ก็คือเป็น ถ้าเปิดขึ้นมาอย่างนี้ก็คือ เขาอย่างว่าแหละ ถ้า อยู่สูงก็แบบนี้ เมื่อก่อนมันก็ไม่สูงนะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เนาะ เมื่อก่อนมันไม่ได้สูงหรอก ถ้าดูจากไพ่เนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนนะมันก็ต้องมีเลเวลใช่ไหมระดับ ล่างถึงไประดับบน ระดับล่างเขาอาจจะอยู่กับเราโดยที่ใช้ชีวิตธรรมชาติอย่างมีความสุข หรือไม่ต้องคิดอะไร พอเป็นเลเวลสูงได้รับตำแหน่งหน้าที่ มันก็มีตำแหน่งหน้าที่ค้ำไว้ไง มันจะมาเลอะเทอะเละเทะก็ไม่ได้ การมีชีวิตถ้ายิ่งเป็นโสด การคบกับคุณเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ ค่อนข้างน้อยอะและเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเนาะ ต้องบอกก่อน นะคะทำไมถึงอธิบาย ความในใจของเขา เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกเบื่อปิดหูปิดตา จะด้วยสิ่งแวดล้อมของเขาด้วยแหละ แล้วก็ธรรมชาติที่เขา เลือกเป็นธรรมชาติที่เขาเลือก แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาแบบก็ไม่ได้อยากได้อะ นั่นแหละค่ะ บางคนไม่ได้อยากได้นะไม่ได้อยากได้ไอ้สังคมที่มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานไปทำงานก็พ่อแม่ฝาก มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในองค์กรนั้น ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าอยู่ดูจากแรนดอมเนี่ยเป็นคนอินดี้นักกวี นักวางแผน ชอบธรรมชาติชอบอยู่คนเดียว พอไปเจอสังคมเยอะๆมันก็ต้องปรับตัว ฉะนั้นแน่นอน คนเราอ่ะบางทีมันจะได้อย่างเสียอย่างระหว่างตำแหน่งกับหน้าที่ ความรัก ความเป็น คู่ครองที่ดีอะไรเงี้ยมันก็มีแหละค่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าในแรนดอมที่มาฟังเนี่ยมีกำลังตกอยู่ในสภาวะนี้กำลังจะบอกว่า ความในใจที่เขาอยากจะสื่อสารมาทางไพ่24เนี่ย เขาจะอยากจะให้เข้าใจว่าจริงๆเขาก็กดดันเหมือนสภาพอากาศตอนนี้เหมือนกัน แต่เขาพูดอะไรไม่ได้นะคะ บางคนเนี่ยทำงานอยู่กับเจ้านายเนี่ยต้องตามต๊อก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  กลับดึกกลับมืดกลับค่ำก็ต้องไป ภรรยาเข้าใจไหมไม่เข้าใจสามีเข้าใจไหมไม่เข้าใจความรักไม่ค่อยเข้าใจกันไม่ลงรอยกันแต่ความในใจเขาก็คือรู้สึกว่าเขาอะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแบบนี้เอง นะคะ เข้าใจเนาะ เนี่ย3ใบเนี่ยขยายความได้เยอะมาก นะคะ และเขาก็ไม่อยากที่จะเหมือนแบบเอาคำพูดที่มันไม่ดี มาใส่ในตัวคุณเพราะเขาก็รู้ว่า ถ้าเขาพูดแบบนั้นคุณก็แรงเขาก็แรง มันก็ไม่อยากจะพูดอะไรเนาะมันก็เลยทำให้เหมือนความรักไม่มันจืดชืดอะ มันจืดชืดมัน เหมือนกินแต่น้ำเปล่าไม่ได้มีน้ำหวาน ไม่ได้มีกาแฟหรืออะไรลงไปน้ำตาล มันก็เลยเป็นในสภาพแบบนี้ เหงา ตัวใครเหงาก็คือต่างคนต่างเหงา แต่ปากหนักเอาแต่ใจกันทั้งคู่เนี่ย สามใบเนี่ย สองดาบ ความคิดอุปสรรคปัญหา The Emperor ก็คือตัวเขายิ่งมีตัวคุณมาประกบด้วย นี่แหละค่ะ ต่างคนต่างเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีมีทิฐิเยอะมากๆ ฉะนั้นแน่นอนความรักถ้าฝ่ายชายมีทิฐิเนี่ย ฝ่ายหญิงต้องยอม ถ้าฝ่ายหญิงยิ่งเป็นคนจุกจิกจู้จี้ ฝ่ายชายความอดทนอะชายหญิงมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้รักเขารู้ไหม แต่แรนดอมมันก็บอกว่ารักกัน แต่ก็ เหมือนแบบเว้นว่างไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยข่มใจไว้ก่อนนะ ไม่ให้ทะเลาะกัน <laughs> ไม่มีคำพูดไม่ดีต่อกัน แต่จริงๆมันเป็นความรู้สึกของคนที่รักกันนะแต่จากแรนดอมเนี่ยเอาดีๆ เห็นไหมคะไพ่สามใบมันขยายได้เยอะมากนะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนสองคนที่เหมือนแบบต้องการกันอะมันถึงเวลาของคนสองคนที่ต้องการและเข้าใจ ใน part ของสิ่งที่มันเหมือนอยากที่จะเจอกัน แล้วยิ่งเขาอะเหมือน ถ้าช่วงเทศกาลไม่ได้หยุดมาเจอคุณหรือไม่ได้ทักทายคุณเนี่ย อยู่กับตำแหน่งหน้าที่หรือเข้ากะเข้าเวรเนี่ย ตอนนี้เขาก็รู้สึกคิดถึงมากอะแล้วก็คิดถึงผิดในใจว่าทำไมเขาถึงไม่ลาไม่มาหาคุณ ก็เหมือนสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่อยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้ เหมือนตัวเขาเองก็อยากจะปรับเนาะ ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้น ก็ความรักมันก็มีอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดแบบนี้ว่าความรักมันอยู่ไม่ไกลหรอก มันก็อยู่แค่นี้ มันไม่ได้มี คือจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีสาเหตุหรือปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาและคุณห่างกัน นอกจากความทิฐิของตัวเขาเองนะคะ คุณถึงคุณจะเป็นคนพูดเยอะ <coughs> เอาแต่ใจบ้าง วีนเหวี่ยงบ้าง คุณก็ยังรักเขา มั่นคงกับเขา อันเนี้ยเขารู้ คุณน่ารักกับเขามาเสมอนั่นแหละค่ะ แต่มันถึงเวลาเนาะ มันก็เหมือนเขาทำอะไรให้เราไม่ได้ตามคำมั่นสัญญา แล้วตัวเขาเองก็มาครุ่นคิดเอง นี่คือ พลังงานที่กำลังจะบอกว่า ความในใจที่เขาอยากบอกก็คืออยากกล่าวคำว่าขอโทษจัง อยากเข้ามา support เหมือนเดิม อยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาว่า จริง ๆ แล้วตัวเขาอะ ก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคงต้องการคิดถึง อยากจะหยิบยื่นความรักให้ นะคะ อยากจะหยิบยื่นความรักให้ อยากที่จะมอบ สิ่งดีๆให้กับคุณ เหรียญมันก็เป็นเหรียญแบบ อยากที่จะให้อะ บางอย่างอะ ที่เขามีแล้วอะ อยากที่จะมอบให้ อยากที่จะมอบให้อย่างมีความสุข เลย อยากที่จะให้โดยที่ไม่ต้องมี question mark หรือข้อแม้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็รู้ว่า ตัวเขาเองอะ มันจะไม่ผ่านจุดที่มันดีที่สุดมาได้ ถ้าไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเนาะ เขาทำงานเยอะมากคุณ ถ้าเขาอยู่ต่างแดนเนี่ย รับรู้ไว้ได้เลยทำงานเยอะมาก ทำกับคน เข้ากับคน เรียนรู้นิสัยใจคอกับคน แล้วก็ต้องเข้าใจ คนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นอารมณ์เขาก็จะไม่คงที่เหมือนดาบนะคะ นะคะ เหมือนดาบ เหมือนอารมณ์เหมือนธาตุลมนะคะ ใจร้อนวิบวับวิบวับไปนั่น จ้ะ นะ เป็นในเรื่องแบบนี้เนาะ แล้วก็ การที่จะมีอะไรบางอย่างหรือบางสิ่งเกิดขึ้นเนี่ย เขารู้ทันทีว่าถ้าเขายังเป็นคนอย่างเงี้ย เขาจะต้องไม่มีคู่ครอง หรือแม้กระทั่งตัวคุณน่ะ ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเขาก็ได้ เพราะตัวเขาเองอะ ความรักมันเลยเป็นไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนี้ <laughs> มันเลยไม่ได้ว่ารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความสุขอะ ก็เพราะตัวเขานะคะ เหมือนตื่นตัวเอ็มเพสนะ คุณเป็นคน เหมือนแม่เขาเลยอะ คุณให้คำพูดความคิด เป็นคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเคารพนับถือ เคารพนับถือให้ความสนใจหรือ ให้สิ่งที่แบบ แก้ไขเขาตลอด เนี่ยเหมือนแม่ก็เป็นคนที่มันเขาคิดว่าเหมือนนี้เลยนะ คุณจะอยู่ตกในสถานะชายหรือหญิงเนี่ย คุณเหมือนคนที่เขาเคารพแล้วก็มีความรู้สึกดีมากๆ คุณลองสังเกตดูนะ คนคนนี้นะ ถ้าคุณพูดอะไรไป หรือเขาพูดในเตือนในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ เรื่องหนักๆอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเถียงคุณนะ เพราะเขารู้ว่าคุณอ่ะพูดกับเขาในเวอร์ชั่นที่มัน เข้าใจเขาที่สุด ไม่ได้ต้องการมีเล่ห์ในเล่ห์กลมารยาหรือ ทำให้เขารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจหรอก อะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือตัวคุณที่เขามอง การ support เขาก็คือเขาเลือกที่จะนิ่งมากกว่าไหม เช็คไพ่ oracle ในความรู้สึกจริงๆโดยแท้จริง สิ่งที่อยากบอกที่มันอยู่ในใจเบื้องลึกเลย ตอนนี้บอกได้เลยว่าตัวเขา รู้สึกว่ามันท้อเนาะ มีหลายเรื่องที่คิดเลย ต้องการกำลังใจจาก Angel ก็คือต้องกำลังใจจากคุณน่ะ ทักไปหาเขาหน่อยก็ได้ หรือมีอะไรแบบทักทายเขา เขาก็จะรู้สึกดีมากๆ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาตอนเนี้ย drop ขาดกำลังใจมาก ต้องการคน support มาก แต่ไม่มี ต้องการคน support มาก แต่ไม่มี เพราะว่าตัวเขา คือมันไม่ได้เอาใครหรือไม่ได้เจอใครอะ การทำงานของเขาจะเจอคนเยอะก็จริง แต่เขาไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่กับหน่วยงาน ต้องเดินทาง ต้องไปไหนอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็เลยหวนกลับมาหรือย้อนกลับมาในสิ่งเดิมๆที่เขาคิดหรือเขาอยู่ในกับปัจจุบันนี้นะคะ นะ ถึงคุณจะเป็นคนพูดตรงสำหรับเขา แต่คุณก็มีน้ำใจ คุณเป็นคนเปิดประตูความรู้สึก เป็นคนเปิดประตูในสิ่งที่เขาปิดตายไปแล้วอะ กำลังใจจากคำพูดค่ะ น้อยนิดของคุณที่ผ่านมา แต่ทำไมคุณเลือกที่จะคุยกับเขาน้อย หรือคุณแบบไม่ได้สนใจ เหมือนคุณไม่สนใจ เพราะคุณขอร้องต้องการ แต่ก็ไม่ได้ตามโจทย์อย่างที่ต้องการนั้น คุณก็เลยรู้สึกปล่อยวางไปเถอะ ถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยมัน อันนี้คือตัวคุณค่ะนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้ มันเป็นพลังงานของตัวคุณที่คุณปล่อยวาง อยากที่จะทำอะไรก็ทำ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดีเขาก็มาเอง แล้ววันนี้มันก็ถึงแล้วแหละว่าอยากทำอะไร การที่คุณปล่อยเขาเซอร์เวย์ การที่คุณปล่อยให้เขาอยู่กับตรงเนี้ย มันก็ใช่แล้วอะ มันก็ไม่ได้เหนื่อยอะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะไม่ต้องอะไรเยอะ เพราะเขาอะก็รู้ว่าจริงๆแล้วอะถ้ามันจะเจอเหตุการณ์อะไรหรือมันจะเปลี่ยนอะไรได้ มันก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเขาด้วยเนาะ มันไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวคุณ เปลี่ยนที่ตัวเขาไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้การที่เขาอยากจะส่งต่อมาเนี่ย ก็คือความรู้สึกดีๆมากเลย เขามองเฝ้ามองคุณด้วยนะ หรือแอบมองในโลกโซเชียลด้วย แหมร้ายนะเนี่ย เหมือนแบบแอบมองในโลกโซเชียลว่าคุณอยู่กับเพื่อนแต่งตัวดูดี มีคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นพลังงานแบบเอ้ยเพื่อนฝูงคุณสังคมคุณมันก็ดีนะ บางครั้งดีกว่าเขาอีก ของเขามีแต่สิ่งเคร่งเครียด มีแต่การลบลาแบบ <laughs> ต้องแข่งแย่งชิงดีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรเงี้ย ส่วนตัวคุณมันไม่มีอ่ะ คุณก็แบบไปได้ชิวๆ เป็นคนชัดเจนกับชีวิตดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาชอบก็คือการชัดเจนชีวิตของคุณไม่ได้ซับซ้อน เขาจะไม่ชอบคนที่คุยแล้วซับซ้อนกับชีวิต มีเลขในมีเฉินมีอะไรเยอะเขาไม่เอานะคะ แล้วก็ความตรงของคุณนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนตรงนี้แหละจะอยู่กับเขาได้ เพราะเขาก็เป็นคนตรงนะคะ มันมีอะไรสามารถ balance กันได้ แล้วก็สามารถที่จะดึงกันได้นะคะ สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดแล้วคนรู้ใจได้ในตัว นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดมาตลอดว่าคุณคือคนที่ดีและคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีบางคนน่ะมันเป็นสิ่งเล็กๆใช่ไหมที่ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่จริงๆมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแหละระหว่างตัวคุณกับตัวเขามันเกิดขึ้นมันทำให้ มีมุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่เกิดขึ้นมาทำให้ความรู้สึกที่ มันก้าวออกไป มันมี mindset ที่ดีหรือมันก้าวออกไป <laughs> นะคะมันเป็นพลังงานของเขาที่ชื่นชมคุณอยู่นะตอนนี้นะบอกได้เลย <coughs> อยากคุยอะสิแหมถ้าไม่คุยกับคุณแล้วจะไปคุยกับใครรู้เรื่องอะ ในเมื่อลงมาแล้วแล้วไพ่พระ อยากจะสื่อสารว่าคุณมีธรรมะนะ เป็น Hierophant นะถึงจะเป็นคนพูดตรงคล้ายๆเขาแต่โอ้โหธรรมะคุณจ๋าเลยคุณไม่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบใครคุณเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจมีความเมตตา เป็นสิ่งว้าวมหัศจรรย์มากเลยเขาก็แบบไม่ค่อยได้รู้สึกหรือไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้เขาเลยรู้สึกว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับเขามากจริงๆมันเป็นความเซอร์ไพรส์นะคะกับตัวเขานี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโอ้โหโอเคละ เราได้เจอเรื่องราวแบบนี้เราก็รู้สึกโอเคมีอะไรที่มัน เกิดขึ้นดีๆกับในเรื่องราวในชีวิตของตัวเองมันก็ดีมากๆแล้วอะค่ะนะคะ แล้วก็ การรอคอยของเรื่องความรักอะจริงๆอะก่อนหน้านี้เขาก็จะเจอก่อนที่จะเจอคุณเจอความรักที่มันแย่เนาะด้วยระยะทางของเขาด้วยความใส่ใจของเขาน้อยลง มันก็ไม่ได้เจอคนที่รักจริง พอเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาว่าทำเหมือนเดิมมากเกินไปด้วยตัวเขาเองนะเขาไม่ได้โทษอีกฝ่ายหนึ่งเขาโทษตัวเขาเองว่า เขาต้อง active มากกว่านี้ นะต้อง active ต้องกระเสือกกระสนหรือต้องดีดตัวเองขึ้นไปให้มันมากกว่านี้เพราะว่าตัวเขาเองมันทำให้ความรักมันไม่สดใสน่ารักในมุมมองหรือทัศนคติอะไรบางมุม เขาก็ยังเป็นแบบนั้นฉะนั้นแน่นอนถ้ามันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะทำให้ความรักไม่มั่นคงความรักมันดูอ่อนแอ ไม่ balance กับชีวิต นะคะ นี่คือเป็นพลังงาน พลังงาน นะคะไม่หาไม่ยากหรอกค่ะ อันดับแรกเลยเราจะต้องการความรักจากใครอะเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ความรักมันหาไม่ยากหรอกแต่เราถ้าเราแน่นอนค่ะรักตัวเองคือรักให้ได้ก่อน ถ้าเรารู้จากเซนส์หรือจิตวิญญาณเราเราก็จะรู้ว่าคนคนนี้สนใจและใส่ใจแต่เขาเกิดมาคนละท้องพ่อท้องแม่เรา เราไม่สามารถ control เขาได้ทุกเรื่องไม่ต้องเป็นเจ้าชีวิตเขาหรือไม่ต้องอะไร นะคะ แต่จงเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด ให้คนที่เขารักเราอะมองเราในภาพที่มันเป็นเหมือนใน part ที่แบบเป็นตัวของตัวเรา แต่ใช่ว่าการเป็นตัวของตัวเรามันจะไปกระทบเขาด้วย ต้องการนู่นต้องการไม่ใช่ อันนี้มันคือรู้สึกว่าตัวเขาก็มองเห็นว่าคุณก็คือบ้านหลังหนึ่งแหละ นะคะ คนนี้ต้องเป็นคนที่ถูกอกถูกใจชอบคอคุยกันดีลกันถึงขั้นวางแผนกันไว้แล้ว นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือคนที่กำลังจอยแล้วคุย แล้วเขารู้สึกว่าความรู้สึกเขาอะมันโอเค อย่าที่เอ้ยมันใช่แล้วมันชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันชัดเจนแล้วมันโอเคแล้วมันราบรื่นแหละ มันไม่มีอะไรที่มันเหมือนแบบมันไม่ใช่สำหรับทั้งตัวคุณและตัวเขามันใช่หมด นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่าง คุณและเขาและเขาและคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ The Chariot ก็คือรถม้าม้าศึก ความต้องการ มันพุ่งทะยาน อยากเจออยากพบอยากคุยอยากอธิบายอยากขอโทษ อยากพาไปเที่ยว อยากลาพักร้อน อันนี้เป็นความอยากค่ะนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากบอกก็คือรอเขาก่อนได้ไหม เดี๋ยวเขาแบบไปทำตามสัญญาก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนให้ได้ก่อน ฉะนั้นการที่เขาเคลียร์ตัวเองได้ โอเค หรือเคลียร์ปัญหาที่มันมีอยู่ได้ เขาก็จะเหมือนแบบ มันก็จะทำให้เขา รู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะ support ใช่ไหม support คุณ ดีกับคุณรักคุณอะไรแบบนี้ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากฝากมาบอกเนาะวันนี้พลังงานภาพรวมเป็นพลังงานของคุณและเขาใช้วิจารณญาณนะคะ อย่าซีเรียสหรืออย่าตึงเครียด ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ happy ทุกคนนะคะ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะโอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ